สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปิยะแสวงผลนะครับ นะครับ จากคลิปที่เราชมไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าปัญหานะครับ จากรถที่เบรกไม่อยู่นะครับสาเหตุสาเหตุหลักนะครับ อาจเกิดจากระบบ เอ บี เอส มีปัญหานะครับทำให้การเบรกไม่อยู่ล้อล็อกนั่นเองนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าคุณไม่อยากเจอนะครับปัญหาเหมือนในคลิปที่เราได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้ วันนี้นะครับผมจะพาไปตรวจเช็คระบบ เอ บี เอส นะครับการทำความสะอาดเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับเพื่อให้รถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของระบบ เอ บี เอส นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในการเบรกล็อกนะครับเหมือนกับในคลิปที่เราได้รับชมกันไป ครับมาดูกันครับอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับรุ่นนี้จะเป็นรถกระบะ Revo นะครับซึ่งในกระบะ Revo Fortuner หรือว่ารถเก๋งต่างๆนะครับรุ่นใหม่ๆก็ค่อนข้างจะมีทุกรุ่นแล้ว นะครับเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับซึ่ง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการป้องกันล้อล็อกนะครับไม่ให้รถวิ่งลื่นไถลนั่นเองนะครับเวลาเบรก นะครับป้องกันการเบรกแล้วก็ลื่นไถลนะครับจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับวิธีการทำความสะอาดเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ถามว่าทำความสะอาดไปเพื่ออะไรเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับทำหน้าที่ในการตรวจจับสัญญาณนะครับ ความเร็วของล้อนะครับทั้งสี่ล้อนะครับซึ่งแต่ละล้อจะมี อย่างละหนึ่งตัวเพื่อประมวลผลในการเบรกนะครับให้กับกล่อง อี ซี ยู นะครับในขณะที่ถนนลื่น นะครับแล้วก็ลูกค้าเกิดการเบรกกระทันหันนั่นเองนะครับป้องกันการลื่นไถล นะครับแล้วก็ไปเฉี่ยวชนรถคนอื่นได้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ การถอดทำความสะอาดทำยังไงเราไปดูกัน รถใช้งานมาสักระยะหนึ่งค่อนข้างจะมี คราบจระบีคราบน้ำมันหรืออาจจะเป็นเศษเหล็กนะครับตัวนี้ถ้า หน้าสัมผัสของเซ็นเซอร์นะครับค่อนข้างสกปรกนะครับจะประมวลผลกลับไปให้กล่อง อี ซี ยู ได้ไม่เต็มที่นะครับ การตัดสินใจในการทำงานของระบบ เอ บี เอส ก็จะไม่ค่อยดีนะครับนะครับตรงนี้เราก็จะใช้น้ำยานะครับสำหรับขจัดคราบอ่านี่เป็นน้ำยาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับคราบเศษเหล็กหรือก็เป็นคราบจระบีคราบน้ำมันต่างๆนะครับ ทีนี้ เซ็นเซอร์เราก็สะอาดแล้วนะครับการหมุนตัดของคลื่นแม่เหล็กนะครับระหว่างเซ็นเซอร์กับฟันเฟือง นะครับก็ค่อนข้างจะดีขึ้นทีนี้ ระบบ เอ บี เอส จะทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะทำการตรวจเช็คนะครับระบบ เอ บี เอส นะครับอย่างที่เราได้สาธิตกันไปแล้วนะครับก็เข้ามาได้ที่ โตโยต้า ท่าจีนทั้งสามสาขานะครับเบอร์โทรนะครับข้างล่างนี้ ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง สอง แปด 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 นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับความรู้ดีๆจาก โตโยต้า ท่าจีนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ